มดดำ อ่านข่าว นัท-อั้ม หลุดโป๊ะประโยค พาคิดสะดุดหูสุดๆ ยังเป็นประเด็นที่แฟนๆ พากันจับตามองสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของคู่รักคู่ดังอย่าง อั้มอธิชาติ และนัทมีเรียล่าสุด มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อนัทมีเรียจัดงานบุญทอดกฐินที่วัดสลวงนอก จังหวัดเชียงใหม่ แต่ดันมีภาพของอั้มอธิชาติ ที่ไปร่วมบุญกฐิน เช่นกันที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่กลับไปคนละวัดงานนี้ทำเอาหลายคนแอบสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่รักนี้ ล่าสุดมดดำคชาภาพิธีกรขาประจำจากรายการ ข่าวใส่ไข่ที่สนิทสนมกับอั้มได้ออกมาเผยว่า เขาก็คงห่างๆกันนั่นแหละ แต่ถามว่าเลิกกันไหม ก็ไม่รู้ว่าจะเคลียร์กันหรือยัง งอนกันไหม แต่ตอบว่าเหมือนเดิมไหม เขาก็ยังเหมือนเดิม ก็ต้องให้เขาออกมาพูดเอง ซึ่งยิ่งทำให้แฟนๆ ยิ่งคาดหวังคำชี้แจงจากปากของทั้งคู่ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป